เดี๋ยวสิออกไปตลาดกะบูดจักหน่อยครับพี่น้องครับนี่ ไปเยี่ยมยามตลาดกะบูดจักหน่อยหนึ่งนะครับ หาน้องดวงปีนะครับ หาน้องดวงปี เดี๋ยวไปหากันครับพี่น้องไป โอ
สบาย้ดี
สบายดี
โดย
พี่น้องมาฮอดแล้วครับ มาเห็นแล้ว น้องสาวลุงปีเตอร์ครับ น้องดวงปี
โดย
นี่อันนี้ผักกาดผักกาดตด
แม่นละ
กินแล้วตดเบิดมื้อเบิดเว็นหั่น <laughs> โอ้ยมักฮอยยิ้มเราเด้โอ้สบายดีเหล้าขาวเมืองคงว่าไปฟ้อนรำวงอยู่สาละวัน สาละวันเตี้ยลง สบายดี
สบายดี
สาวงามกะบูดครับ
สวย
อืมอันนี้เป็นสาวงามกะบูดนะครับเนี่ยชื่อน้องอีหยัง
มา ดา
น้องดา
โดย
อาโถน้องดา น้องดาหากะมาบ่
บ่แม่นมาเล่นคืนยังไม่สนนะ
<laughs> เฮ็ดหยังกิน
อ้อมนก
อ่อมนก โอ้ ธรรมชาติขนาดเลย วิถีชีวิตของพี่ของน้องเราเนาะ เดินทางมาฮอดร้านข้าวเปียกพี่น้องเอ้ยร้านข้าวเปียก นี่ เนื้อหมูเราเป็นบักใหญ่ๆอันนี้หลานสาว เจ้าชื่อว่าจั่งใดเกาะเราลืมแล้ว
ชื่อลุง
ฮะ
ลุง
ลุง น้องลุงครับ มาอีกแล้วเด้อครับเด้อ เช้าๆครับพี่น้องครับ ตื่นมาเตรียมที่สิไปตลาดต่อนะครับมื้อนี้เรานอนอยู่ที่โชคไซทรัพย์นะครับ พี่น้อง เป็นโรงแรมที่ใช้ได้เลยครับ เอาล่ะพี่น้อง ได้เดินทางมาตลาดบ้านกะบูดนะครับ วิถีชีวิตของพี่ของน้องเรากำลังสิออกไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนล่ะครับพี่น้อง คือเส้นทางที่เราสิไปกะบูด ผ่านหมู่บ้านนะครับ บ้านถ้ำถ้ำช้างนะครับ โอ้ วิวใช้ได้เลยครับพี่น้องนี่ สวยงามขนาดนี้ แต่ว่าทางไปก็ดีอยู่ครับผ่านหมู่บ้านนะ แต่ถ้าไปอีกเส้นหนึ่งนะครับ โอ้ ทางแดงคัก ทางแดงหลายหั้นนะ เดี๋ยวสิไปหาน้องดวงปีจักหน่อยครับพี่น้อง เยี่ยมไปยามเลาจักหน่อย
บัดนี้น้องสาวเป็นดาวอยู่เวียงวังทองบ่เคยลืมญาติพี่น้องและทงท้องนาเคยอยู่ ถึงอยู่เวียงวังฟังเพลงสากล บ่ลืมความยากความจนคิดถึงคนที่เคยเคียงคู่ จดจำมุ่งมอนคิดถึงคนและคนอุ้มสู่ แม้นว่าผลบุญสวยอยู่ สมตรูได้อยู่ห้องแอร์ข่าวลือคนซาน้องเป็นดอกฟ้าลาตรี ท่ามกลางแสงสี บ่มีดอกสายแหนแห่ อย่าได้กังวล หน้ามนบ่สนใจแล ทุกวันที่นั่งตากแอร์คิดฮอดพ่อแม่ นั่งตากสายลม เมื่อยังมีหวังบ่ยอมเสีย
เดินทางมาฮอดครับ กับสองหนุ่มนะครับด้วยรถยนต์มื้อนี้ ตลาดกะบูดของเราก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะครับเนาะ เพิ่นย้ายออกมาทางนอกแล้วครับแต่ก่อนบ่มีครับหม้องนี้ บัดนี้เพิ่นเฮ็ดให้ใหม่เนาะ เฮ็ดให้คักกว่าเก่าบาดทีนี้ มีอาคารในการขายนะครับมีโรงเรือน ให้เราได้ขายแบบสบายอกสบายใจ นี่ครับ โอ้คักๆๆโอ้ เด็กน้อยก็มาแม่พามาหาซื้อเครื่องของอยู่ของกิน สบายดี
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 สบายดีสบายดี
เป็นไงสบายดีอ้าย
สบายดีลูกทำมานี่
ชื่อหยัง ฮะคำมณีโอ้คำมณีผู้นั้นเด้ชื่อหยัง
โดย บุษดี
บุษดีน้องหล้าบ่โดยโอ้คือเก่งแท้วะมื้อนี้เขาเอาขนมมาขายอยู่บ่ซื้อขนมแจกเด็กน้อยก่อนนะมื้อนี้เด็กน้อยหลายเนาะครับเนาะอันนี้แม่นเห็ดฟางบ่เห็ดนางฟ้าเห็ดนางฟ้าครับพี่น้องอืมของอยู่ของกินอืมอือฮึเออผักบุ้งก็มีผักสลัดก็ได้นะครับหน่อไม้ยี่ห้อหัวเสือ
หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้กวด
สบายดี
ปวดโดยสบายดี
เอองามกว่าเก่าเนาะมารอบนี้เนาะมื้อนี้คืองามกว่าเก่าฮึหมอกหรือหมอกหรือควันหรืออิหยังที่เราเห็นขาว
อ่าน้ำหมอก
ๆน้ำหมอกบ่
โดย
อืมบ่แม่นควันไฟควันหยังเนาะ
บ่
อืมไคอยู่ซะเออพอได้หายใจอยู่ซั้นเนาะเราอันนี้ผักหยังก่อนนี่
ผักนอก
ผักนอกกองเท่าใดผักนอก
ของสาม
กองละสามพันเท่านั้นเด้อครับเด้ออู้อันนี้ผักกระเสริมบ่นี่
ผักกระเสริมอันนี้
กองเท่าใดนี่
ห้าพัน
กองละห้าพันบ่เอาให้จักกองแหน่ไปเออเราสิไปย่ำกินเล่นในรถนี่นะสบายดีจะอุ้มไปไสน่ะฮะ
อุ้มมาให้แม่เขา
ไสอยู่ไสแม่เขาอยู่ไสขายเห็ดนางฟ้าหั้นบ่บ่แม่นโอ้นี่เด้มาหาอีแม่เลานี่เจ้าเด้ชื่อหยังบ่ฮะโอ้ยพู้นไปบักใหญ่เลยพู้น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 เอ้าแล่นพร้อมบัดทีนี้แล่นพร้อมบัดทีนี้โอ้ยเนาะเห็นว่าก็ได้เนาะกองละห้าพันพี่น้อง เอาผักมาขายครับ
อืม
ซื้อผักให้บ่าวเอกครับนี่ ซื้อให้บ่าวเอกเพิ่นเอาไปยำกินเล่นในรถครับ เลามักกินผักเพิ่น
มีลาบปลาไหลบ่นี่ครับ
ห้าพัน
ใส่รากปลาไหลเจ้า
อันนี้รู้รู้ว่ามันบ่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เว้านำชาวเกาหลีเป็นจั่งซี้ล่ะ คนเกาหลีนี่ยากยากจักหน่อยเดะ ฮากปลาไหลว่าซั้นอันนี้ก็ดาย มันต้นอีพ่อเอ๊ย <laughs> ชาวเกาหลี เห็นว่าเห็นมันต้นว่าฮากปลาไหลว่าซั้น อันนี้ อั่น
ไข่
กระเทียมแล้วบ่นี่
หัวสิไข่
ฮ้วย หัวสิงไค ข้อยว่ากระเทียม <laughs> บ่แม่นเดะ หัวสิงไคเดะ
มันสิได้
เออ หัวสิงไค
ไข่
เดี๋ยวก็พ่อไปตัว
ครับ เออ พอพอกันเลย นี่ผักหอม ป๊อ หอมหยังมาใหญ่แท้นี่
หอมบัวแดง
หอมบัวแดง ผักบัวหัวแดงเนาะ เขา เขาบ่ได้เอาปลูกเอาหัวมันบ่
เอา
เอาคือกัน โอ้ เราเอาต้นมาขายก่อน ย้านบ่ทันได้ขายเนาะ ฟ้าวขายจักหน่อยเนาะ
อะไร
เลยเอา เลย เลยเอาต้นมาขายก่อนนะครับพี่น้อง โอ้ คัก ๆ ๆ อือ ผักเพิ่นเก็บมาสดสดครับ เป็นผักธรรมชาติ
เก็บเตานี่
เอ่อ อันนี้แบบถนอมอาหารครับ เฮ็ดเป็นผักส้มเนาะ
มันพัก
เฮ็ดเป็นผักส้ม เฮ็ดส้มผักนะครับ อันนี้ผักหยังอันนี้
มันต้น
ใบมันต้นบ่นี่
โดย
โอ้ ใบมันต้น ผักสลัด บักโม่ก็ได้พี่น้อง มีบักโม่พร้อม พี้ อันนี้บัก บักบวบ
มักขน้อย
บักขะหน่อย บักขะหน่อย บักถั่ว บักถั่วง่องแง่งบ่
เออหมากปลายมัน
เขาฮ้องบักถั่วง่องแง่งบ่นี่
ถั่วงองแงงหมากปลาย
โอ้บักถั่วง่องแง่ง บักแตงต่องแหล่งครับพี่น้อง เออ หน่วยมันใหญ่ใหญ่บ่มีแล้ว ยังเหลือแต่หน่วยน้อยน้อยละ เออ บักแตง ผักหอม ผักชี ผักบัวนะครับ ที่สำคัญคือแม่ค้าสาวงามแห่งบ้านกะบูดเนาะ เออ สาวงามกะบูด คักอยู่บ่ ย้ายออกมาอยู่นี่คักอยู่บ่ กับอยู่หม้องเก่าเราขายทางในน่ะ
คักอยู่
คักอยู่ ดีกว่าเก่าเนาะ มันมีหม้องมีหยังให้ขายสบายใจเนาะ อืม ไคกว่าเก่า อันนี้ไข่มดแดงห่ามนะครับ หรือว่าไข่มดแดงเหิม อืม ยังบ่ทันต้งพี่น้องเอ้ย มดแดงยังบ่ทันได้ต้งนะครับ เอามาขาย เออ อีกจักหน่อยก็ต้งแล้วล่ะ ท่าจักหน่อย กองเท่าใดนี่ กองละสิบพันนะ ซาวห้ากองละสิบพัน โอ้ พี่น้องพู้น รถเดินทาง ไปละ โอ้ ซิ่งขนาด โอ้ย ใส่เกียร์แปดนะครับ <laughs> รถก็ได้ใส่เกียร์แปด ฟาดแปด อืม อันนี้บักแตง อันนี้แม่ค้าคือกันนะ เอ๊ะ เฮามื้อนี้กล้องเรามันเป็นหยังเนาะ กล้องเรามันคือบ่จับคนถ่ายคนบ่ได้เลย บักถั่วครับพี่น้อง บักถั่วปีเนาะ บักถั่วปี อันนี้ผักหยังบัดนี้ ผักกาดซ้อม นั่น เรารู้จักเดะ ผักกาดซ้อม อันนี้ผักสลัดเนาะ ผักสลัด อันนี้ผัก ผักสะแงะพี่น้อง ผักสะแงะใส่แกงหน่อไม้ อันนี้ แล้วก็มีผักนานาชนิดครับเพิ่นเอามาขาย นี่ก็มีเรือนอยู่ทางหลังนี่จักหน่อยหนึ่งนะครับ มีหม้องเฮ็ดกับข้าว มีรถไถเนาะ เพิ่นเอามาใช้หมุนเวียนอยู่ในนี้ครับ อันนี้ผักรวม ผักรวมนี่ ว่าง่ายๆว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวกินเฝอกินหยังนี่สิมีผักรวมหลากหลายเลยครับ
หอมรวม
หอมรวมเนาะ
โดย
เขาฮ้องหอมรวมเด้อพี่น้องเด้อ อืม บักเขือก็มี อันนี้คือปลูกโดยธรรมชาติเลย ปลูกเองเลย
ธรรมชาติอยู่เฮือน
ปลูกธรรมชาติอยู่เรือนเราเนาะ อืม บักถั่วงองแงงคือกันครับพี่น้อง เป็นมะลองงองแงงอืม
บ่ได้ฉีดยามันงแง
บ่ได้ฉีดยานะครับ เป็นธรรมชาติกินแล้วก็ปลอดภัย อันนี้เส้นหยังอันนี้
เส้นก๋วยเตี๋ยว
เส้นก๋วยเตี๋ยวหรือเส้นเฝอนะ
เส้นเฝอนั่นแหละ
เส้นเฝอ อันนี้บักพร้าวนะครับ บักพร้าวเหิม บักพร้าวเหิมๆนี่หน่วยเท่าใดบักพร้าวเหิมๆ หน่วยละสิบห้าพัน อืม บักพร้าวเหิมหน่วยละสิบห้าพันเด้อพี่น้อง <laughs> อืม บ่ได้อยากได้บักพร้าวดอกครับ อยากซื้อผักอีโต้นี่เมือ อันนี้แม่นหยังอันนี้ บักหุ่ง บักหุ่งสามหน่วยพี่น้องเอ้ย แล้วบักฟักหน่วยหนึ่งอยู่พู้น แม่ค้าน้อย สบายดีแม่ค้าน้อย
การน้อยยิ้มอยู่นะ
เจ้าชื่อว่าน้องอิหยัง
ไม้นาไปดีกว่า
ฮะ เจ้าชื่อน้องหยัง
สาวดุก
สาวดุก
สาวปลาดุก
น้องปลาดุกบ่ เอาหยังมาขายปลาดุกน่ะ ฮะ ดุกเอาหยัง
ไม่ขายยัง
บ่ได้ขายหยัง ออกมาเล่นซื่อๆว่ะ หอย
จะเล่น
<laughs> อันนี้ อันนี้อิหยังนี่ เจ้าเอามากินเหรอ
โดย
เอามากิน แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บ เอามานั่งเฝ้าร้านบ่หรือแม่นหยังนี่ ได้มาเฝ้าร้านอยู่บ่
ลามขายซอยคอยนี่แหละ
อ๋อ มาขายซอย น้องดุกครับ น้องดุก ปักฟัก
น้องปลาดุกน้องปลาดุก
น้องปลาดุก เรียน
ปักเย็บจะได้
ออกโรงเรียนแล้วบ่ ออกโรงเรียนแล้วเนาะ บักเขือ บักพร้าว อันนี้แม่นหยังอันนี้
กวน
บักขามกวน อืม หน่อไม้ก็มีพี่น้อง ขามกวนหน่อไม้ก็มีเด้อ อันนี้นก นก นกน้อยก็กระจิบ อันนี้ไก่ ไก่บ่ ไก่ป่าเนาะ นี่ครับ เพิ่นพากันมาหาซื้อของอยู่ของกินแนวกินแนวแซ่บแนวอยากแนวนัวยามมื้อเช้านี่ครับพี่น้องครับ ออกมาย่างเลาะกันอยู่นี่ เอ่อ ตลาดบ้านกะบูดนะครับเด้อ เป็นตลาดยามมื้อเช้านะครับ ที่หาของอยู่ของกินมาขายกันครับพี่น้องครับ
แดงเนี่ย
แม่นครับ ปลาสดๆเลยครับ
อ่าปลาสดๆ
นี่ปลาจ้อยก็มานำครับพี่น้อง ปลาจ้อยไทยลาวชาแนล ผักสดๆ ปลาสดๆนะครับ อาหารการกิน
นี่นะฮะใครทางช่องเราได้ดูของดีๆใหม่ๆ
ของสดๆ นาว อู้ เขียด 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 เขียดอีโม่พี่น้อง เขียดอีโม่ อย่างคักเลย อืม คักเนาะ คัก อันนี้แม่นหยังอันนี้ อู้ ปลา ปลาใส่น้ำแข็งอันนี้ อืม ผู้บ่าวหล่อ เออ ผู้บ่าวหล่อ มานำแม่ครับพี่น้อง มีขนมอีก ขนมเอามาให้เด็กน้อย มาขายให้เด็กน้อย
มันแม่นของบ้านเฮาดีบ่
ขนม
หรือซื้อมา
ซื้อนำอันชวนกับเจ้ามาเพิ่นปลูกเอง
อืม
ปลูกเองอยู่อยู่บ้านเฮานี่นะท่าแขกนี่นะ
อยู่ปากซัน ปลูกอยู่ปากซัน
โอ้ผมว่าอยู่แถวนี้มันไม่มี
โอ้ แม่นหยังอันนี้ คือว่ามาตรฐาน
เราสิไปสวนมันลาว
เราสิไปสวนมัน เรา เราพายกะต่าไป พายกะต่าพายกะยัง
มัดสองพัน
เราสิไปสวนมันเลา
เอาไปตำหั่น
โอ
สบาย้ดี
สบายดี
โดย
พี่น้องมาฮอดแล้วครับ มาเห็นแล้ว น้องสาวลุงปีเตอร์ครับ น้องดวงปี อือ
โดย
เดี๋ยว เดี๋ยวหันหาแสงก่อน แสงมันบ่แจ้ง เดี๋ยวดวงปีสิบ่งามนี่พี่น้องสิเห็นดวงปีขี้ร้ายบ่ได้เดะ เออ เป็นไดสบายดีดวงปี
สบายดีอยู่
สบายดีเนาะ
แม่น
นางฝนเด้ นางมุดาเด้ เป็นจั่งใด
คนมุกดาก็เจ้าไปเฮ็ดเวียกหมดละ
ไปเฮ็ดเวียกล่ะ
โดย
โอ้ มื้อหน้านี่ มื้อหน้าให้เรา อ้ายสิมาใหม่ เดี๋ยวมื้อนี้มันมีเวียกอยู่มื้อนี้ จะได้ฟ้าวเมือแล้ว เพราะว่ามาหลายมื้อแล้ว เราสิมาใหม่ ไปมารับเอาเจ้าก็ได้หรือว่าเราไปเจอกันอยู่ในเมืองท่าแขกก็ได้
โดย
เราไปเยี่ยมเขาสองคนหั้นนะ
ก็เจ้าอยู่ไกลเดะ
ไปไส
ผู้หนึ่งก็อยู่แถวอันนั้นพู้นแถวจำปาสักพู้นผู้หนึ่งก็
ฮึ
อยู่อันนี้พี่
ไปฮอดจำปาสักล่ะ
แม่น
อยู่ ผู้ ผู้ใดไปจำปา จำปาสัก
พู้น
อ้า อ้ายก็หากันมาแต่จำปาสัก อ้ายบ่จักซื่อซื่อเดะฮะ
<laughs> ก็เจ้าอยู่จำปาสัก
อ้ายรู้จักแล้วสิได้แวะไปหาเลาเดะ
อันมุกดาก็อยู่อันแถวตลาด แถวทางอันเข้าอัน ตลาดพิมพ์มณีหั้นเด้ร้านขายโทรศัพท์
อยู่ท่าแขกนี่บ่
แม่น
ยังอยู่ท่าแขกอยู่มุกดาฮะแต่ว่าคนไปฮอดพู้นล่ะ
โดย แม่น
ไปกับผู้ใด
ก็เราไปเฮ็ดอัน ไปเฮ็ดอาหาร
เฮ็ดอาหาร
แม่น
อยู่จำปาสัก
โดย
โอ้ เราสิไปหาเลาซะ
แชตหาเลาโลดเลาอยู่ไส
โอ้ยเสียดายเรา เราบ่ เราบ่รู้ คันเรารู้เราแวะเยี่ยมเลาแล้ว
เลาก็อยู่นำบริษัทอันนี้แหละ บริษัทโปตัส
โอ้ อยู่โปตัสคือเก่าแต่ว่าไปเฮ็ดอาหารบัดนี้ฮะ
แม่น เฮ็ดอาหาร
เจ้าเอาหยังมาขายแหน่มื้อนี้
ขายหมากถั่ว
ขายบักถั่วขายแนวใด
ขายมัดสิบห้าพัน อันนี้ละสิบเออห้าพัน
อันนี้ห้าพัน
แม่น
อันนี้สิบห้าพัน
แม่น
มามามา เอาใส่ถุง อืม อุดหนุน อุดหนุนน้องสาว เอาเฮ็ดเป็นสองถุงเด้อ
โดย
อืม อย่าไปปั่นกัน สามคนสองมันก็พอแล้วล่ะ
คิดว่าเจ้าอยู่โดนเพราะว่าสิชวนเจ้าไปกินอัน
กิน
บักโมอยู่อยู่นา
ไปกินบักโม่อยู่นา
อ่า
ไปบ่จันเอก ไปกินอยู่บักโม่อยู่นาเรา
ไป
เราว่าคันกินได้หลายเท่าใดกินเลยเราว่าฮะ
โอ้ยก็ได้กินฮอดหน่วยบ่เนาะ
ฮะ กินบ่ฮอดหน่วยวะ
มีหลาย กินเท่าใดก็ได้
ซื้อผักซอยน้องดวงปีจักหน่อยพี่น้อง เอฟ ซี คิดฮอดขนาดไหน เอฟ ซี ฮะ
โดย
เออ มีผู้หนึ่งแฮ่งเพิ่นมักนางมุดาผู้หนึ่งฮะ
อืม
เราติดต่อมาเราว่า โอ้ย เราอายุสามสิบสามปีแล้ว เขาสิฮักเราอยู่บ่ เราก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาเดะเราอะ แต่ว่าเรื่องความขยันกับเรื่องความสู้หั้นบ่ต้องห่วงเราอะ
อืม
เรื่องรายดงรายได้ก็พอกินพอมีอยู่เราอะ ก็บ่แน่แล้วครับ จักสิมุกดาหรือจักสิเนาะดวงปีข้อยแหละครับ งานนี้ เนาะ
โดย
บักบักโมอยู่ไสบักโมอยู่นาพู้นบ่
หมู่อยู่นาพู้นแหละ
หม้องที่เราไปกินข้าวหั้น
แม่น หมากสาลีก็
จักโมงจั่งสิไป
กำลัง ขายหมากถั่วแล้วแล้วก็ไป
ขายบักถั่วแล้ว คันบ่มีเวียกเดียวเราสิเราสิลมกันซะก่อนบ่มีเวียกเราสิไปเด้อ
โดย
โอเคโอเคครับขอบใจ
ขอบใจ
นี่ครับน้องดวงปีครับพี่น้อง อันนั้นน้องดวงปีครับ ผู้ถ่ายอยู่นี่น้องดวงเดือนนี่ดิอันนี้น้องดวงหยังอันนี้โอ้ยเพิ่นพากันหัว <laughs> เพิ่นพากันหัว เออ เออเพิ่นพากันหัว เอองามกว่าดวงปีได้ ดวงเดือนฮะ มีผักหอมซี่นะครับผักขี้ขมบ่นี่
แม่นละ
เอ๊ะนี่ผักขี้ขมนี่มาเบิ่งนี่ผักขี้ขมนี่
ดังคมบ่
เออผักขี้ส้มดังขมผักขี้ขมดังส้มผักขี้ขมสมดังขมโอ๊ะอืม
ชมดังผม
เดี๋ยวไอ้บ่าวได้ลงเถอะเด้อถ่ายก่อน อันนี้ผักกาดผักกาดตด
แม่นละ
กินแล้วตดเบิดมื้อเบิดเว้นหั่น <laughs> โอ้ยมักหอยยิ้มเราดิ
เอ้
มักหอยยิ้มเรา
ยไม่เว้าให้หัวกับหัวแล้ววะเว้า
มักหอยยิ้มมักหอยยิ้ม เอาอันอันนี้กองเท่าไหร่นี่กองเท่าไหร่นี่
ห้าพัน
เอาใส่ให้ถุงใส่ถุงใส่ถุงกองหนึ่งกองหนึ่งเออซอยทั้งพี่น้ำเอาใส่ถุงไว้เด้อเดี๋ยวเขามาเอาเด้อ
เออ
เดี๋ยวจะไปแบ่งกันเสี่ยวบักกอกบักแกกไปแบ่งกัน นี่บักโม
สามคนไปเอากองเดียว
ฮะโอ้ยมันกินบ่เบิดดอกอีเบ้เห็นว่ากันนะเฮ็ดได้มาดุดุแน่เฮ็ดได้มาหลายๆเทื่อแน่ดวงปีบักโมอยู่สวนใหญ่อยู่บ่
ใหญ่หั้นแหละ
ใหญ่ส่ำใดซ้ำบ่นี่
ซ้ำ
คันบ่ซ้ำเขาสิซื้อจากนี่เราไปวางที่สวนเจ้านะ <laughs> โอ้มีตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ไปเบิ่งบ่ไปเบิ่งบ่สวนเราไปเบิ่งสวนเราอันนี้ยาแม่เราหนาว
หนาว
เราไปหาเก็บดอกแคมาแล้วหนาว
ซื้อซอยดีกว่าซื้อแม่ดีกว่า
อืมดอกแคอันนี้ดอกแคอย่างนี้แม่
ดอกเคน
ดอกแคเนาะบักพริกกองเลยบักพริกฮะ
ห้าพัน
กองละห้าพันเอาสองกองเทียบเป็นขอสองถุงเด้อเสียให้เพิ่นถือเมื่อสองคนนี่
โดย
บักพริกฮะอืมโอ้พี่น้องโอ้อันนั้นน่ะอาหารว่างไหนแต่เอกเจ้าสิเอาอย่างอยู่บ่พวกอาหารว่างได้นะโต๊ะบ้านว่างอะนะ <laughs> โอ้หมอนะพูนะโอ้โอ้ได้เงินใบซาวนักเลงใบซาวตัวนะพูดนะโอ้ยเบิ่งป้ายได้เฮ้ยเบิ่งป้ายได้เฮ้ยเออโอ้จุ่มนักเรียนครับกำลังจะไปเฮียนเลยนะโรงเรียนอยู่ไสโรงเรียนไกลอยู่ไหม
บ้านเราพู้นแหละ
อยู่ บ่ อยู่โรงเรียนบ้านกะบูดนี่แหละ
เออ
โรงเรียนบ้านกะบูดพี่น้องเอ้ย
แม่นเขาเจ้าสร้างใหม่เดะ
อืม เขาสร้างใหม่ครับ
แล้วหมดแล้ว
อันนั้นเขามาเห็นอย่างรถหาน้องปี
พวก อั่น ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยว
บริษัท
โอ้สักเขาให้คนมาเบิ่งงานเขาบ่
แม่น
โอ้อันนั้นนักเรียนกำลังจะไปเรียนนะครับเด้อเรียนเป็นตำรวจนะครับอันนั้นก็มีกำลังเอาของเอาเครื่องมาขายครับกำลังย่างมาพูดไกลๆพู้นจักสิเอาหยังมาขายดอกหันหาบมาพู้นอืมพวกไกลๆพู้นพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตธรรมชาตินะครับของพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวครับโอ้สบายดีเหล้าขาวเมืองคง ว่าไปฟ้อนรำวงอยู่สาละวัน สาละวันเตี้ยลง เตี้ยลง เตี้ยลง สาละวันโอ้ยพากันไปไร่ไปสวนไป ไปฮั้วไปสวนไปไร่ไปนา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเบิ่งคนนี้ก่อนเด้อนี่เด้อสบายดีสบายดีสบายดี โอ้เราลงมาแล้วโหมาอีกแล้วรถฮะพี่น้อง โอ้พุ่นน่ะจวดไปเลย เออไปไปไปเฮ็ดไปเฮ็ดสวนครับพี่น้องครับนี่ มีผ้าไปนำครับบ่ย้านแล้วนะครับซ้ำป่านี่บ่ย้านเลยครับ เพราะว่ามีผ้าไปนำอันนั้นแฮงผู้ป้าผู้หอบกระต้าพายกระหยังพี่น้องเอ้ยนี่น้อยหนึ่งเด้ไปเฮ็ดสวนนำแม่บ่ครับบ่
แม่
โอ้พาไปเฮ็ดสวนเนาะ
ไปก้นมัน
อืมไปก้นมันว่าซั่นช่วงนี้ก้นมันแล้วนะช่วงนี้เนาะเก็บมันแล้วเนาะแม่นบ่โอ้เอาให้โชคให้หมานเด้อให้โชคให้หมานได้ได้หยังไปกินแล้วได้หยังไปกินล่ะ
นี่แน่
นี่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 เนี่ยเนี่ยสิเอาไปฝากเราเดี๋ยวนะสิเอาไปฝากเอาบักถั่วไปฝากเราลงปีลงปีมาแบ่งมาเอาบักถั่วให้เนี่ยถุงหนึ่งเออนี่บักถั่วนี่เอาอันนี้มาเท่าไหร่เออเอาหาเอามาหาเอาให้เราเอาให้เราเอาให้เราใส่ถุงให้เราอันนี้สิฝากกันพ่อใหญ่จ้อยกับบ่าวเอกเออนี่เอาคุณมักมัดบางไงกินบ่หมดแล้วมาเนาะ
แม่น
กินบ่หมดดอกนี่ลงปีว่ะ
มีแต่หมันว่าง่ายๆเอาให้เราบ่
เอาให้เราในฐานะที่เราเป็นสาว
ใจเด้อ
รำวงสาละวันเหล้าขาวเมืองคงรำวงสาละวันพี่น้องเอ้ย <laughs> คันเจ้าบ่ได้ไปเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนข้อยว่าเจ้างามกว่าหมู่เดะอีหลีเดะเลางามเดะหั้นน่ะ
โดย
เออคันเลาเอาผ้าออกนี่ป๊าดโธ่สิงามขนาดใดนี่เออ
นี่ค่อยบ่ได้แต่งซื่อๆเนาะ
หน้าเลาขาวขาวพี่น้องเอ้ยเลาบ่ได้แต่งหน้าเลาขาวครับหน้าเลาใสเออ
อืม
คันแต่งนี่งามกว่านี้พี่น้องคันบ่ได้เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนี่สู้เลาบ่ได้ดอกเนาะ
โดย
แม่นความอีหลีนะ
ขอบใจหลายเด้อ
เป็นความสุขความสบายใจความบันเทิงใจเนาะสำหรับการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแล้วก็ท่องเที่ยวเชิงวิถีชีวิตของพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวเราเด้อครับเด้อโอ้คนเริ่มมาหลายแล้วครับพี่น้องครับตลาดกะบูดเราคนเริ่มมาซุ่มๆแซวๆมาโพงกันแล้วครับนี่นั่นเด้แม่ค้าเริ่มซื้อกันเองแล้วนะตอนนี้แม่ค้าเริ่มซื้อกันเองแล้วเออเริ่มอยากเมื่อแล้วเริ่มซื้อกันเองแล้วแม่ค้าก็ได้
ซื้ออะไร
พู้นสาวงามเราอยู่พู้นเออเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เลาก่อนเด้อ
ไปสปาดู
ไปสัมภาษณ์เลาก่อนนี่จะกระต่ายหยังบุนี่
กระยังเป้า
กระยางเป้าไข่มดแดง
ลูกไผ่ลูกไผ่แต่ปูน
ผู้ใดฮะสบายดี
สบายดี
สาวงามกะบูดครับ
สวย
เอออันนี้เป็นสาวงามกะบูดเด้อครับเด้อน้องหยัง
มา หึ
ชื่อน้องอิหยัง
ดา
น้องดา
โดย
ป๊าดโธ่น้องดาน้องดาหากะมาบ่
บ่แม่นมาเล่นคืนยังไม่สวนนะ
<laughs> เออ ปกติน้องน้องดาไปขายอยู่ไส
อันนี้บ่แม่นผักน้องเด้อ
บ่แม่นพักน้อง น้องมาลิ้นซื่อๆบ่
โดย
อ๋อ มาลิ้นซื่อๆแล้วปกติน้องดาอยู่ไส
อยู่เฮือนหลัง
บ่
โดย
อ๋อบ่ได้เข้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ในท่าแขกหวะ
บ่บ่ได้ไป
บ่ได้ไป ลิ้นอยู่บ้านนี่ละเฮ็ดเวียกอยู่บ้านนี่บ่
บ่อยู่บ้านไปเฮ็ดเพราะว่าเอาลูก
เอาลูก ช่วงนี้เลี้ยงเลี้ยงลูกบ่
โดยแม่
โดยอ่าโทษๆฮะโอ้มีนางอ่อนนี่บ่ อ๋อ อันนี้ลูกเจ้าบ่นี่อ๋อให้เลี้ยงลูกเพิ่นปู๊ยคิวเรามาโก่งแท้ เออขีดเอาว่าซั่น พู้นน่ะอ้ายน่ะก็ดังมุมขนาด เอออ้ายคือดังมุมแท้ น้องดาเด้อครับเด้อขอบใจหลายๆเด้อ โดยขอบใจ กำลังม่วนครับพี่น้องครับตลาดนี่กำลังคึกคักเลย โอ้คนมุมม่ำมุมม่ำอยู่ น้องดามาหาเลือกแนวกิน นี่ เอาขนมไปฝากเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย เอ้า
ขอบใจ ใจ
เฮ็ดหยังกิน
อ้อมนก
อ่อมนก โอ้ กำลังอ่อมนกครับพี่น้องครับนี่ ธรรมชาติขนาดเลย วิถีชีวิต ของพี่ของน้องเราเนาะ ลุงปีเตอร์ก็เริ่มเอามาเก็บเอาบรรยากาศวิถีชีวิต เดี๋ยวสิบ่มีโอกาสได้เบิ่งได้เห็นแล้วล่ะครับพี่น้อง ค่อยๆ หายไปเนาะครับเนาะวิถีชีวิตแบบนี้นะครับสมัยยังน้อยเราก็เป็นแบบนี้ล่ะพี่น้อง อืม อยู่ฮั้วอยู่สวนอยู่ไร่อยู่นา การใช้ชีวิตก็สิประมาณนี้ล่ะ หมากเกี้ยงถุงเท่าใด
สิบห้า
เอามาสองถุง หมากเกี้ยงเจ้าค่ะ ซื้อหมากเกี้ยงสองถุงครับฝาก ป้าจ้อยครับ เดินทางมาฮอดร้านข้าวเปียกพี่น้องเอ้ยร้านข้าวเปียก ของเอื้อยน้อยครับข้าวเปียก สี่แยกโยธาเนาะครับเนาะหม้อบักใหญ่ ต้มน้ำข้าวเปียกคนขายคนเก่าครับ เพิ่มเติมแค่หลานสาวกลับมาอีกแล้ว บ่ได้เห็นเลาเหิงแล้วเลามาใหม่อีกแล้ว หลานสาวเลา ส่วนนี้เจ๊น้อยนี่เจ๊คนงามของเราครับ
ข้าวกับไข่
ยังงามคือเก่าโอ้มีไข่อั่นไข่รถไฟบ่
ไข่มะกอก
มีไข่
ไข่รถไฟบ่นี่
อยากขอจำอยู่นี่
แซ่บแซ่บนี่นะ
ขอจำอยู่นี่ป๊าดโธ่เรากินบักกอกแล้วเรางามเนาะ
กินข้าวเปียกก็ <laughs> ขอบใจเด้อโอ้ยน้องสิบเทื่อก็นบเอาอันนี้
อันนี้อ่ะอันนี้ใส่อันเป็นนะ
เออสิบเทื่อกันนบเอานั่งเลยครับเชิญนั่งครับ พาสองบ่าวมากินข้าวเปียกข้าวเปียกหมูครับพี่น้องนี่ นี่เนื้อหมูเราตัวบักใหญ่ๆอันนี้หลานสาว เจ้าชื่อว่าจั่งใดเกาะ เราลืมแล้ว
ชื่อลุง
ฮะ
ลุง
ลุง น้องลุงครับมาอีกแล้วเด้อครับเด้อ น้องลุงมาขายเครื่องข้าวเปียกช่วยเอื้อยน้อยเราครับ ส่วนทางหลังครับคือหม้อข้าวเปียกนะครับ เป็นหม้อเตาปฏิกรณ์นะครับ อันนี้สั่งมาจากเกาหลีเหนือครับพี่น้อง เรียงกันซับลาบนะครับ ไม้ที่เฮ็ดถ่านนี่ครับมาจากแคนนา แคน แคเมอรูนพู้นเดะครับเดะ เป็นไม้นำเข้ามาครับพี่น้อง ของเราเอาสามถ้วยเด้อ น้องลุงไปไสมา คือบ่เห็นตั้งโดนแล้ว
ไปเวียง
ไปเวียง โอ้ บัดนี้มาอยู่โดนอยู่บ่บัดนี้ จักมื้อ
ถ้าประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
ท้ายเดือนสอง
สองเดือน
ปลายเดือน
ท้ายเดือนสองแล้วเมือบ่ โอ้ ท้ายเดือนสองแล้วเมือเด้อพี่น้องเด้อ พู้น เออ คุยนำเลาผัด
ลุงของไผ่ลุง
ฮะ ของไผ
ของเจ้าก็
ของเราสามเด้อ
สามถ้วยของลาว
โดย ของเราแม่นบ่ ของเราสามถ้วย นี่พี่น้อง เส้นควันต๊วดๆเลย แซ่บนัวแน่นอนนะครับ ใส่ผักหอมเข้าไป ใส่หอมเจียวเข้าไป น้องลุงหันหน้ามาพี่ก่อน เออ หันหน้ามาพี่ก่อนถ้วย อันนี้เราสิเอาไปส่งแล้วบ่
ได้แล้วแล้วปฏิบัติไปยากแป๊บนี้เดี๋ยวใจเป็น
ป้าจ่อย ได้ข้าวเปียกถ้วยบักใหญ่แล้วครับป้าจ่อยก็ได้
โอ้ถ้วยใหญ่เว้ย
ฮ้วย พามากินให้มันอิ่มเนาะ เดี๋ยวสิหาว่าลุงปีเตอร์บ่พามากินหม้องมันแซ่บ ร้านข้าวเปียกเจ๊น้อย สี่แยกโยธาเด้อป้าเด้อ พานักปั่นมากินแหน่เด้อ
ใช่ไม่ได้เลย
ป้าลองยกขึ้นสูงๆดูเส้นน่ะ
เดี๋ยว
ซาวขึ้นสูงๆดู ลงๆๆ
เอาจังสิน้องล่ะมานี่ก่อนมานี่ก่อนเอาเส้นหมูมาเนี่ยแต่ว่าเส้นหมูนะเอามาจานหนึ่ง
เส้นหมูมาอีกจานหนึ่งอีก
นะครับนี่
โอ้ เส้นคักขนาดไหนพี่น้องนี่
นี่เส้น
พู้นน่ะ
นี่สำคัญสุดคือหมูเต็มเต็มเลย
หมูตอนใหญ่เนาะ
หมูตอนใหญ่มากเลย
หมูตอนใหญ่นะครับ หมูตอนใหญ่ จารย์เอกก็เตรียมสิกินแล้ว ยิ้มเปื่อยๆแล้วจารย์เอกหิวข้าวเด้
เอามาเดี๋ยวมาตักใส่เด้อใส่จานมาเด้อ
เอาเฉพาะหมูหั้นนะ โอ้ พี่น้องเบิ่งติล่ะ โอ้โฮ สุดยอดเลย ต้องชิมหมูก่อนครับ ชิมหมู นุ่มบ่เปลี่ยนแปลงครับ น้ำซุปแซ่บ เส้น อืม แซ่บมาเด้อ